ตอนที่สามสิบเอ็ด หัวใจหมอก หมอกหนาที่โอบล้อมเริ่มก่อตัวหนาขึ้นจนแทบมองไม่เห็นแม้กระทั่งเงาของกันและกันอาคินเดินนำอย่างระมัดระวังดาบในมือเขาเป็นประกายอ่อนๆจากพลังเวทที่ชุบลงไปเพื่อขับไล่พลังชั่วร้าย หลินฟงหายใจช้าและสม่ำเสมอพยายามฟังทุกเสียงที่ลอดผ่านหมอกเสียงกิ่งไม้หักเสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของพวกเขาเสียงกระซิบที่แทรกเข้ามาในจิตใจมาใกล้กว่านี้ มันพยายามล่อเราหลินฟงกระซิบเบาๆอย่ามองตามเสียงอย่าขานรับ ลูซัสที่แบกเด็กหญิงไว้บนหลังเริ่มมีเหงื่อซึมตามขมับเขารู้สึกได้ว่าหมอกนี้ดูดพลังเวทของเขาไปทีละน้อยเด็กหญิงเองก็เริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆใบหน้าซีดขาว ทันใดนั้นพื้นใต้เท้าก็ยอวบลงราวกับเหยียบโคลนทั้งสามแทบเสียการทรงตัวอาคินใช้ดาบเสียบลงกับพื้นเพื่อพยุงก่อนที่หมอกด้านหน้าจะเปิดเผยบางสิ่งมันคือเสาเวทโบราณสีดำแตกลายเหมือนรากไม้ด้านบนมีวัตถุก้อนกลมสีแดงหม่น เต้นเป็นจังหวะเหมือนหัวใจ นั่นแหละหัวใจหมอกลูซัสเอ่ยเสียงต่ำ แต่ก่อนที่ใครจะได้ขยับเงาดำขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นจากหมอกรูปทรงคล้ายสัตว์สี่ขาที่มีเขาโค้งยาวและดวงตาสีเลือดมันคำรามต่ำเสียงนั้นสั่นสะเทือนถึงกระดูก หลินฟงไม่รอช้าเขาพุ่งเข้าโจมตีจากด้านข้างฟันดาบคู่จนเกิดประกายแต่ดาบกลับเฉือนผ่านร่างเงาเหมือนตัดควันอาคิน จึงก้าวตามมาพร้อมปลดผนึกพลังในดาบของเขาแสงสีทองพุ่งออกมาท่ามกลางหมอกมืด สัตว์ร้ายคำรามลั่นและพุ่งเข้าหาอาคินการปะทะนั้นรุนแรงจนแรงลมปะทะใบหน้าทุกคนรู้ว่า หากเสียจังหวะเพียงครั้งเดียวพวกเขาจะถูกหมอกกลืน ลูซัสตั้งสมาธิร่ายคาถาเวทผนึกพื้นรอบเสาเวทเรืองแสงเป็นลวดลายวงเวทซับซ้อนอาคินดึงมันออกจากหัวใจหมอก อาคินพุ่งเข้าหาศัตรูอีกครั้งหลอกล่อให้มันหันหลังให้หัวใจหมอกหลินฟงฉวยโอกาสนั้นกระโดดสูงขึ้นพร้อมหมุนตัวดาบคู่ของเขาฟันลงบนหัวใจหมอกเต็มแรงเสียงแตกดังปังและแสงสีแดงหม่นสลายกลายเป็นเศษหมอกที่จางหาย สัตว์ร้ายกรีดร้องเสียงโหยก่อนร่างมันจะแตกกระจายเป็นหมอกที่ค่อยๆจางหายไปพร้อมกับเสียงกระซิบทั้งหมด หมอกหนารอบตัวเริ่มถอยห่างเผยให้เห็นท้องฟ้ายามค่ำที่ปลอดโปร่งสายลมเย็นพัดผ่านราวกับป่าได้หายใจโล่งอีกครั้ง อาคินหันมามองทุกคนเด็กหญิงยังคงหลับอยู่บนหลังลูซัสหลินฟงยิ้มจางๆแม้จะเหนื่อยล้าจบแล้วสินะ ใช่ แต่คงมีอีกหลายสิ่งรอเราอยู่ข้างหน้า อาคินตอบพลางมองลึกเข้าไปในเงามืดของป่าที่ซึ่งอาจมีภัยร้ายยิ่งกว่านี้ซ่อนอยู่ จบตอนที่สามสิบเอ็ด ตอนที่สามสิบสองเงาแห่งการทรยศ เสียงลมพัดผ่านโถงหินใต้ดินอย่างแผ่วเบากลิ่นชื้นปนกลิ่นกำมะถันลอยอยู่ในอากาศนายเอกกับพระเอกยืนอยู่หน้าแท่นหิน ที่ประดิษฐานชิ้นส่วนผลึกแก่นธาตุชิ้นที่ห้าแสงจากผลึกสะท้อนเข้าตาเป็นประกาย แต่ในวินาทีนั้นเองเสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง ในที่สุดก็หากันจนเจอเสียงเย็นเยียบดังมาจากชายในชุดคลุมสีดำสนิทใบหน้าเขาซ่อนอยู่ใต้หมวกคลุมแต่แววตาที่ลอดออกมาฉายประกายโลภะ ส่งผลึกมาให้ข้าแล้วพวกเจ้าจะรอด พระเอกยกดาบขึ้นทันทีแกเป็นใคร ชายชุดดำหัวเราะเป็นคนที่เจ้าควรรู้จักดีเพราะข้าคืออดีตสหายร่วมรบของเจ้า คำพูดนั้นทำเอานายเอกนิ่งค้างพระเอกรีตาความทรงจำบางส่วนผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็วเจ้าคือหลิงอวี หลิงอวียกมือขึ้นแผ่นดินสั่นสะเทือนคลื่นพลังธาตุดินพุ่งขึ้นปิดทางออกนายเอกรีบขยับเข้าประชิดพระเอกแสงธาตุน้ำหมุนวนรอบตัวเขาเตรียมพร้อมรับมือเขามาเอาผลึกแน่ๆการต่อสู้ปะทุขึ้นทันทีคลื่นพลังปะทะกันจนหินผนังร้าวสะเทือนฝุ่นควันตลบคลุ้งนายเอก ใช้กระแสน้ำสร้างกรอบป้องกันขณะที่พระเอกพุ่งดาบใส่คู่ต่อสู้แต่หลิงอวีกลับร่ายคาถาธาตุดินและไฟผสมกันปล่อยระเบิดเพลิงที่มีแรงระเบิดมหาศาล นายเอกถอยไปพระเอกตะโกนก่อนพุ่งเข้ารับแรงระเบิดแทนนายเอกตาเบิกกว้างเลือดไหลซึมออกจากไหล่ของพระเอกแต่เขากลับยิ้มบางๆอย่าห่วงฉันยังไหว ด้วยความโกรธและความห่วงนายเอกเรียกพลังธาตุน้ำออกมาสุดกำลังแปรสภาพเป็นหอกน้ำหลายสิบเล่มพุ่งใส่หลิงอวีแต่เขากลับหัวเราะแล้วเปิดเผยชิ้นส่วนผลึกแก่นธาตุอีกชิ้นในมือถ้าอยากได้ก็ต้องตามมา พูดจบเขาก็ใช้พลังเปิดประตูมิดแล้วหายไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบและร่างพระเอกที่บาดเจ็บนายเอกรีบประคองร่างเขาน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย เราจะเอามันกลับมาไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม จบตอนที่สามสิบสอง